ล่องไพรชุดงาดำ ตอนที่ 9 เมืองลับแล คนพวกนั้นจะเป็นใครก็ตาม คงจะเข้าทำการจู่โจมจับร้อยเอกเรือง และพวกลูกหาบที่อยู่ด้วยอย่างกระทันหัน ด้วยกำลังอันเหนือกว่า เขาไม่มีโอกาสจะป้องกันตัวล่วงหน้า นอกจากกระสุนนัดเดียวที่แล่นออกไปโดยไม่ได้ผลอะไรจนนิดเดียว ตะเกิลและข้าพเจ้า ช่วยกันสำรวจพื้นดินอยู่นาน จนมั่นใจว่าความคาดคะเนของเราไม่ผิดแน่ ทีนี้ก็เหลือแต่ความกังวลถึงสวัสดิภาพของเขา และพวกลูกหาบเท่านั้น และเจตนาในการกระทำแก่พวกเราครั้งนี้ เพราะเว้นไว้แต่ตัวร้อยเอกเรืองกับพวกลูกหาบแล้ว ไม่มีอะไรเลยจะหายไปจากที่ทางของมัน ข้าพเจ้าและตะเกิลมองดูตากันด้วยความกังวลใจ ต่อมาแกก็ก้มลงที่เหนือรอยเท้า ซึ่งสับสนอยู่เบื้องหน้าแห่งหนึ่ง พลางเอื้อมมือไปหยิบอะไรขึ้นมาวางบนฝ่ามือ พิจารณาอย่างพินิจพิเคราะห์พึมพำว่า ชอบกลแท้ๆนาย ทับทิมนี่ไม่ใช่ของเทียม แล้วก็ไม่มีใครในพวกเราใช้ประดับตัวเลย เป็นทับทิมน้ำดีที่สุด ตั้งแต่ฉันเคยเห็นมา ข้าพเจ้าบอก ตะเกิลคิดหรือว่าจะเป็นของพวกนั้น พวกไหนนาย ก็พวกที่จับตัวคุณเรืองกับพวกลูกหาบเหล่านั้นไปน่ะสิ เห็นจะเป็นได้ ตะเกิลตอบอย่างครุ่นคิด ทับทิมนี่ไม่มีขาไม่มีตีน เพราะฉะนั้นมันจะต้องติดตัวมากับใคร ตะเกิลคิดว่าคงจะถูกของนาย สงสัยอยู่อย่างเดียวก็แต่พวกปล้น หรือขโมยขโจรที่ไหนนอรวยพอที่จะเอาทับทิมดีๆอย่างนี้มาทิ้ง แล้วยังเที่ยวรบกวนใครๆเขา ข้าพเจ้าว่า เปล่าตะเกิล ฉันไม่ยักคิดว่านี่เป็นการปล้น หรือการทำร้ายตามธรรมดา อย่ามัวชักช้าเลย รีบติดลอยนั่นไปเถอะ เจอกันเข้าเมื่อไหร่ ก็คงรู้เองว่าเป็นคนพวกไหน และมีความประสงค์อะไรในตัวคุณเรือง นอกจากทับทิม เราพบกั้นยันอีกเล่มหนึ่ง ตกอยู่ในบริเวณซึ่งแสดงว่าการต่อสู้ได้เกิดขึ้นที่นั่น ลักษณะของมันเป็นกั้นยันโบราณ สลักไปด้วยลวดลาย ซึ่งไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นของชาติใดและในยุคไหน ข้าพเจ้าเก็บมันไว้กับเข็มขัดคาดพุง แล้วก็รีบติดตามรอยเท้าเหล่านั้นไปกับตะเกิล จากลานโล่งที่ร้อยเอกเรืองและพวกลูกหาบถูกจับไป รอยเท้าของมนุษย์หลายคน ซึ่งพอจะสังเกตได้อย่างแผ่วๆ จากใบไม้ที่พลิก และกิ่งไม้ที่หักมากกว่าจากพื้นดินที่แห้งและเต็มไปด้วยหินแลงและลูกรัง นำเราเข้าสู่ป่าดงลึกเข้าไปทางเชิงเขา ซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าใหญ่ เงียบสงัดและเยือกเย็น ตลอดทางเราพบกับเครื่องหมายซึ่งร้อยเอกเรืองหรือพวกลูกหาบคนหนึ่งคนใด คงจะพยายามทำไว้ในเวลาที่พวกควบคุมตัวเขาเผลอ สำหรับแสดงทิศทางให้เราติดตามรู้ว่าถูกพาตัวไปทางไหน บ้างเป็นรอยเท้าที่ยาว ลากไปตามพื้นดินอันแข็งกระด้าง บ้างก็เป็นก้อนหินหรือดินแข็งที่ถูกเขี่ยให้พลิก และบ้างก็เป็นสัญญาณ ซึ่งเป็นที่รู้กันในระหว่างพวกพลาน ผู้อ่านทุกสิ่งทุกอย่างออกจากความไม่มีอะไรตามสายตาของคนอื่น ใบไม้อ่อนใบเดียวที่เคี้ยวเล่นแล้วก็คายทิ้ง ยาเส้นซึ่งร่วงหล่นจากใบตองที่พยายามจะมวนสูบ ตลอดจนก้านไม้ขีดที่โยนทิ้งอย่างไม่แยแส ข้าพเจ้ารู้สึกเบาใจอยู่อย่างหนึ่ง ที่ตลอดทางไม่ปรากฏรอยเลือด หรือวี่แววของการต่อสู้อีกเลย สัญญาณต่างๆที่ปรากฏแก่ตา ก็แสดงว่าร้อยเอกเลืองและพวกลูกหาบ คงไม่ถูกควบคุมตัวเข้มแข็งนัก มิฉะนั้นก็คงจะไม่สามารถทิ้งเครื่องหมายเหล่านั้นไว้ได้ จากป่าใหญ่ รอยเท้าที่เรากำลังติดตามพาข้ามช่องเขาเตี้ยๆ ลงไปสู่หุบลึกอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าทึบและอบอ้าว ข้าพเจ้าคิดว่า ปราศจากด่านช้างเก่าๆเสียแล้ว คงไม่มีมนุษย์คนใดเลย จะผ่านบริเวณป่าอันหนาแน่นไปด้วยเถาวัลย์ หนามหวาย เล็บเหยี่ยว เกี่ยวไก่ และบรรดาเครื่องกีดขวางอื่นๆตามธรรมชาติได้ และทันใดที่ก้าวเข้าไปในป่านั้น แสงตะวันที่สว่างอยู่เมื่อตะกี้ ก็ถูกบดบังเลือนลางลงทุกที ด้วยกิ่งและใบอันเบียดเสียดกันอยู่เบื้องบน จนมองเห็นทางที่เราเดินไม่ได้ถนัด นอกจากความแน่ใจเท่านั้นว่า ไม่มีด่านเล็กแยกออกจากด่านนี้ ราวชั่วโมงเศษๆต่อมา เราจึงแลเห็นแสงสว่างของป่าโปร่งปรากฏอยู่ตรงหน้า ข้าพเจ้าเห็นตะเกิลหยุดชะงักอยู่กับที่หน่อยหนึ่ง เหมือนสะดุดอะไรเข้า ข้าพเจ้าเห็นแกก้มลงเมื่อยืดตัว และเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง จึงแลเห็นในตาเป็นประกายวาวด้วยความตื่นเต้น แกยื่นก้นบุหรี่ที่ยังอุ่นๆอยู่ให้ข้าพเจ้าดู แล้วกระซิบว่า จำได้ไม่ใช่หรือนาย ว่ามันเป็นของใคร จำได้ ข้าพเจ้าตอบ ไม่มีใครนอกจากคุณเรืองจะสูบบุหรี่ตรานั้น เมื่อตะเกิลเหยียบน่ะ มันยังไม่ดับ เร็วเข้าเถอะนาย นายทหารเรืองกับพวกนั้น คงอยู่ห่างเราออกไปไม่เท่าไหร่หรอก แกออกวิ่งเหย่าๆไปตามทางด่านเก่าสายนั้น ข้าพเจ้าก็กวดตามไปติดๆกัน ผ่านป่าผักหวานและเถาวัลย์ที่ปกคลุมอยู่สองฟากทาง ยังไม่ถึงตอนที่แสงสว่างส่องเต็มที่ดี พื้นดินที่เรากำลังวิ่งเหยียบอยู่ก็หลุดหายไปจากเท้า ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลร้องด้วยความตกใจ ได้ยินเสียงกิ่งไม้ ใบไม้แห้งหักอย่างกระทันหัน กลิ่นอับๆของไอดินลอยขึ้นมาปะทะจมูก แล้วเราก็ลอยลิ่วลงไปสู่หลุมมฤตยูสำหรับดักช้างหลุมนั้น โดยไม่ทันเห็น ข้าพเจ้ารู้สึกว่าร่างกระทบกับของแข็งเต็มแรง กระเด็นไปทางหนึ่ง ต่อมาก็ได้สัมผัสกับพื้นดินอันเยือกเย็นและชื้นแฉะ ศีรษะและประสาทมึนชาไปหมด เพราะความกระเทือนที่ได้รับ จนจำอะไรไม่ได้ และคิดอะไรไม่ออกอยู่เป็นครู่ ครั้นแล้วก็รู้สึกเสียวปราบที่สีข้าง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเขาไอ้เกขวิด นอนนิ่งและพยายามคิดอะไรอยู่นาน จึงได้ยินเสียงตะเกิลครางขึ้นเบาๆถัดจากข้าพเจ้าไปว่า นาย ยังอยู่หรือนาย ข้าพเจ้าไม่สามารถจะตอบแกได้เพราะอาการจุกเสียดยังแน่นอยู่ในทรวงอก จนกระทั่งรู้สึกแกยื่นมือออกมาคลำตามร่างกายและพยายามเงี่ยหูฟังลมหายใจอยู่พักหนึ่ง จึงพยายามลุกขึ้นนั่งด้วยความลำบากพลางบอกว่าฉันไม่เป็นไร รู้สึกพกช้ำตามตัวนิดหน่อยเท่านั้นตะเกิลล่ะ เต็มทีหน่อยนายคราวนี้ตะเกิลของยายหายสวยไปฟันหักไปสองซี่ เราพยายามดิ้นทุลักทุเลอยู่อึดใจเต็มๆจึงปลีกตัวออกมาจากหลักไม้รวกผุเหล่านั้นได้ในความขมุกขมัวของหลุมลึกนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลถอนใจยาวพึมพำว่า เหมือนปาฏิหาริย์นะนายถ้าเป็นหลุมที่เขาขุดดักไว้ใหม่ๆป่านนี้ทั้งนายทั้งตะเกิลตัวพรุนเป็นรังผึ้งแล้ว ข้าพเจ้าเข้าใจว่าแกหมายถึงอะไร ในบรรดาเครื่องดักสัตว์ใหญ่ในดินแดนของชาวกะเหรี่ยงเช่นนี้ ไม่มีอะไรเลยจะน่ากลัวเท่ากับหลุมชนิดนั้น มันใหญ่และลึกพอสำหรับที่สัตว์ขนาดตั้งแต่แรด วัวและกระทิงขึ้นไปถึงช้างตกลงไปแล้วหมดหวังที่จะขึ้นมาได้ นอกจากนั้นบรรดาเหลาซึ่งใช้โคนไม้รวกทั้งอันปักเรียงรายไว้กับพื้นหลุมเป็นหลักประกันอีกชั้นหนึ่งที่ไม่มีสัตว์ประเภทใดจะรอดไปได้เป็นคราวเคราะห์ดีและบุญหนักหนาที่มันเป็นหลุมร้างเกือบเท่าๆกับความเก่าของด่านช้างที่เราผ่านมา บรรดาไม้รวกทั้งปวงผุเสียแล้วฉะนั้นเมื่อกระทบกับเสื้อผ้าอันหนาของเราก็หักระเนระนาดไปได้โดยง่าย ข้าพเจ้าให้ตะเกิลซึ่งตัวเบากว่ายืนบนฝ่ามือส่งแกขึ้นไปก่อน รออยู่จนแกตัดพระองค์ส่งลงมาจึงปีนตามขึ้นไปได้ เมื่อสำรวจความบอบช้ำและบาดแผลซึ่งกันและกันก็ปรากฏว่า นอกจากชายโครงตรงแผลเป็นของข้าพเจ้าด้านขวาจะถูกไม้ทิ่มเอาถลอกไป และปากตะเกิลแตกฟันหักไปสองซี่แล้วรอยขีดข่วนอื่นๆก็เกือบไม่มีความหมายอะไร อย่างไรก็ตามหลุมพรางหลุมนั้นเตือนให้เราระมัดระวังในการเดินทางต่อไปยิ่งขึ้น คอยพยายามหลีกเลี่ยงพื้นดินที่มีรอยพิรุธโดยแยกออกจากข้างทาง มิฉะนั้นก็ใช้ไม้สักๆทดลองดูก่อนเหมือนทหารช่างสำรวจทุ่นระเบิดบก แต่ก็ไม่วายที่เกือบจะตกลงไปอีกหลุมหนึ่งในราวครึ่งชั่วโมงต่อมา ดีแต่ข้าพเจ้ารั้งตะเกิลไว้เสียทัน ตะเกิลสั่นศีรษะพยายามพิจารณาลักษณะในการพรางปากหลุมนั้นๆแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าบอกว่า ไม่ใช่ดักช้างอย่างเดียวเสียแล้วล่ะนาย มันตั้งใจจะดักคนด้วยเพราะฉะนั้นจึงใช้แต่กิ่งไม้เล็กๆสะพอเอาดินกลบบนไม่พังถ้าตั้งใจจะดักช้างต้องกิ่งไม้ใหญ่กว่านี้ งั้นชาวป่าพวกไหนก็ตามที่มีความประสงค์อะไรที่เที่ยวมาขุดหลุมปักขวากดักคนไว้ตามด่านในป่าดงอย่างนี้ล่ะ อ๋อมีแน่นายมันบอกให้เรารู้ว่าชาวบ้านพวกนี้จะเป็นใครก็ตามมีศัตรูหวาดกลัวจะถูกจู่โจมโดยไม่ทันรู้ตัวจึงเตรียมป้องกันไว้ หลุมขวากเหล่านั้นบอกให้เรารู้โดยว่าเวลานี้คงจะใกล้หมู่บ้านคนพวกนั้นเข้าไปแล้ว นอกจากหลุมขวากเราจะต้องระวังเครื่องดักอย่างอื่นต่อไปไม่งั้นนายไม่ได้อ้ายงาดำตาเกิลก็ไม่ได้กลับไปหายาย ความรู้ใหม่ที่ได้รับทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจเสียเลย ไหนจะเป็นห่วงในโชคชะตาของร้อยเอกเรืองพระสอูและพวกลูกหาบที่หายไป ไหนจะกังวลในสวัสดิภาพของข้าพเจ้ากับตาเกิลเอง เหนือสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าไม่รู้ว่าขณะนี้เราอยู่ในดินแดนภาคไหนและใครคือศัตรูลึกลับที่เราแลไม่เห็นตัวเหล่านั้น อย่างเดียวที่ข้าพเจ้ารู้ก็เพียงแต่กำลังกระชั้นชิดเข้าไปและอันตรายยิ่งเพิ่มขึ้นทุกที ตามคำชี้แจงของตะเกิล ขณะนั้นเราคงกำลังอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ระหว่างพรมแดนไทยพม่าซึ่งไม่ปรากฏในแผนที่และในภูมิประเทศอันเป็นที่อยู่ของเผ่าชนชาวป่า ที่ยังไม่เคยมีนักสำรวจใดเข้าถึง หนทางเดียวที่เราจะทำได้จึงอยู่ที่พึ่งตัวเองจนกว่าจะตามเจอพระสอูว่าเขายังมีชีวิตหรือว่าตายแล้ว เราติดตามรอยเท้าคนพวกนั้นต่อไปด้วยความระมัดระวัง ตามทางด่านซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งภูมิประเทศอันปกคลุมไปด้วยพุ่มหนามเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ จนกระทั่งเที่ยงวัน ด่านนั้นก็ยังไม่พาเราไปถึงไหน ความหิวโหยทำให้เราอิดโรยจนกระทั่งต้องนั่งพัก เก็บลูกไข่เน่าข้างทางกินแก้ขัดแล้วก็ออกเดินทางต่อไป ผ่านลำธารซึ่งปกคลุมไปด้วยหญ้าและป่ารกอีก 2-3 แห่งเข้าไปสู่ป่าใหญ่ ซึ่งใหญ่ทึบและชื้นกว่าป่าแรกๆประมาณชั่วโมงเศษๆต่อมาตะเกิลก็หยุดชะงักยกมือชี้ไปข้างหน้ากระซิบด้วยเสียงตื่นเต้นว่าดูนาย ข้าพเจ้ามองตามมือแกชี้ก็แลเห็นปากทางด่านนั้นๆเปิดออกไปสู่ทุ่งโล่งที่สว่างจ้าไปด้วยแสงแดด และหน้าผาสูงซึ่งตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหลัง ห่างจากเราที่ยืนออกไปราวกิโลเมตรเศษ ระหว่างท้องทุ่งกับหน้าผานั้นควันไฟสีอ่อนๆม้วนตัวขึ้นไปอ้อยอิงอยู่ในอากาศอันสงบ จนรู้สึกเหมือนมันจะเป็นภาพวาดมากกว่าความเป็นจริง เราสองคนออกวิ่งตรงไปปากทางนั้นด้วยความตื่นเต้นยินดี แน่ใจว่าอย่างไรเสียควันไฟที่เห็นคงจะมาจากที่พักของคนเดินทางหรือหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง ตะเกิลผู้วิ่งนำหน้าสะดุดตอไม้หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งล้มลง ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังวีดเหมือนเสียงสั่นของคันกระสุนรู้สึกเหมือนว่าบริเวณป่ารอบกายไหวสะท้านรู้สึกว่าเหมือนพื้นดินตรงนั้นจะหลุดออกเป็นชิ้นๆและแทนที่จะยุบฮวบลงไปใต้ฝ่าเท้าของเรา มันกลับบินขึ้นไปข้างบน ต่อมาเราสองคนก็ถูกกระตุกล้มลงและลอยคว้างขึ้นไปอยู่ในอากาศระหว่างร่างแหของแร้วมหายักษ์ซึ่งพรางตาไว้อย่างดีจนเราไม่สังเกตเห็น ขณะเดียวกันเสียงโป่งซึ่งติดอยู่ที่คันแร้วอันใช้ต้นไม้ขนาดย่อมข้างทางนั่นเองทำก็ดังสนั่นหวั่นไหวเพราะอาการรัวของมัน ความกระทันหันของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราคิดไม่ได้พูดไม่ออกและมองอะไรไม่เห็นอยู่เป็นครู่ใหญ่ รู้สึกว่าร่างกายของเราถูกโยนกวัดไกวไปมาท้องฟ้าป่าไผ่และพื้นดินโครงเครงเหมือนอยู่ในเรือที่กำลังโต้คลื่นอยู่ในทะเลลึก แต่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเสียงตะเกิ้ลสั่นเต็มไปด้วยความตกใจก็แว่วขึ้นข้างๆหูข้าพเจ้าว่า ถ้าจะเสร็จกันอีทีนี้เองนายเห็นข้างล่างไหม ข้าพเจ้ามองลงไปยังพื้นดินและทั้งที่ตาข่ายซึ่งห่อหุ้มเราไว้ ยังแกว่งไกวอยู่ไม่หยุดนิ่งนั่นเองข้าพเจ้าก็แลเห็นมนุษย์พวกนั้นและแน่แก่ใจว่าเราตกอยู่ในเงื้อมมือของศัตรูผู้ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเสียแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น เป็นการยากที่ข้าพเจ้าจะอธิบายลักษณะของบุคคลเหล่านั้นได้แน่ชัด นอกจากสังเกตเห็นได้ว่ารูปพรรณสันทัดทำนองเดียวกับชาวเขาโดยทั่วๆไป การแต่งกายของเขากึ่งแม้วกึ่งชาวป่า หน้าตาของแต่ละคนสะอาดหมดจดกว่าชาวเขาเผ่าใดที่ข้าพเจ้าได้เคยพบมาแล้ว ใช้ไม้ซางและลูกดอกอย่างพวกเงาะซาไกทางปากใต้แทนที่จะใช้ดาบหรือมีดซุยอย่างชาวดอยในภาคเหนือ ทุกคนยืนเงียบขรึม แหงนหน้าขึ้นมองดูเราเหมือนสัตว์ประหลาดที่พวกเขาดักจับได้ จนกระทั่งเจ้าคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ห่างออกไปสูงใหญ่กว่าเพื่อนและลักษณะท่าทางเป็นหัวหน้า บัญชาด้วยเสียงเด็ดขาดในภาษาที่เราไม่เข้าใจ ทุกคนจึงกรูกันเข้ามาที่โคนต้นไม้ซึ่งใช้เป็นคันแร้วคันนั้น เจ้าคนหนึ่งปีนขึ้นมาจนถึงยอดใช้มีดสั้นตัดปลายเชือกทั้งสี่ขาดออกเราหล่นตุ๊บลงไปบนพุ่มไม้ก่อนที่จะทันลุกขึ้นยืนตั้งตัวติดด้วยซ้ำไป ตะเกิลและข้าพเจ้าก็ตกอยู่ในกำมือของชาวป่าซึ่งกลุ่มลุมเข้ามายึดแขนขาเราไว้โดยไม่มีโอกาสป้องกันตัวเลยจนนิดเดียว อย่าตกใจ เราไม่ต้องการทำอันตรายแก่ท่านเลย เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นข้างหลังข้าพเจ้าเป็นภาษาไทยที่พอจะเข้าใจความหมาย เราต้องการความช่วยเหลือจากท่านทุกคนคอยท่านมานานเพิ่งจะพบโอกาสวันนี้เองเสียงนั้นกล่าวต่อไป ข้าพเจ้าหันไปก็เจอชายผู้เป็นหัวหน้าชาวป่าเหล่านั้นยืนตะลึงงันอยู่เป็นครู่จึงได้เอ่ยขึ้นว่า เรารู้จักฉัน ทุกคนที่นี่รู้จักท่านมานานจากบาตรน้ำมนต์ของสวยมณี ก็ใครล่ะสวยมณี หมอผีผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา เรารู้ตั้งแต่ท่านออกเดินทางมากับพระสอูศัตรูของเรามานานแล้วเราเห็นตั้งแต่ท่านกับลิงตัวนี้และเพื่อนของท่านมาตามล่าไอ้เกด้วยกันเมื่อปีกลายพวกเราตกอยู่ในอันตรายสวยมณีทำนายว่าท่านคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ข้าพเจ้าสั่นศีรษะอย่างไม่เข้าใจ ตาเกิลเองไม่ได้ตอบอะไรนอกจากมองตาปริบๆเราพูดในสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลยจนนิดเดียวข้าพเจ้าบอก อย่าเพิ่งเข้าใจอะไรจนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่นและพบกับสวยมณีเพื่อนของท่านคนนั้นกำลังอยู่ที่หมู่บ้านของเราด้วยความปลอดภัยเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาเหมือนกัน ช่างเป็นการต้อนรับที่ดีนี่เสียกระไรสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเขา เสียใจจริงๆที่เราไม่มีวิธีอื่นใดดีไปกว่านั้นเพื่อนของท่านทำให้เราต้องเกือบเสียพลานที่ดีที่สุดคนหนึ่งไป เพราะดีกระสุนปืนนัดนั้นเพียงแต่เฉียดเฉียดไหล่เขาไปพอไม่ไหม้ เราไม่ต้องการทำอะไรรุนแรงเลยนอกจากความจำเป็นบังคับ นี่เป็นการดักจับฉันอย่างนี้เหมือนกัน เปล่าเลยหลุมขวากแล้วแล้วนั้นสำหรับศัตรูของเราไม่ใช่ท่าน เป็นการบังเอิญดอกที่ท่านมาโดนเข้าถึงอย่างนั้นก็ยังดีกว่าไปถูกจั่นห้าวเมื่อใกล้หมู่บ้านของเราเข้าไปเขาบอก เราจะทำอย่างไรถ้าฉันไม่ยอมไปด้วยจนกว่าจะรู้แน่เสียก่อนว่าอะไรกันที่เราต้องการให้ฉันช่วยเหลือ เมื่อไปถึงสวยมณีก็รู้เองอย่าให้ขัดใจกันดีกว่าข้าพเจ้าไม่อยากให้พวกเราทำกับท่านอย่างเดียวกับที่ทำแก่เพื่อนของท่านคนนั้น เป็นการสุดวิสัยที่ตะเกิลและข้าพเจ้าจะสามารถขัดขวางอะไรเขาได้เพราะฉะนั้นจึงเลือกหนทางที่ดีที่สุดที่เปิดให้และเดินตามเขาไปอย่างเงียบๆสายตาจับอยู่กับปืนคู่มือของเราซึ่งอยู่บนบ่าของเขาด้วยความกระวนกระวายใจไปตลอดทางหลายครั้งเขาชี้ให้ข้าพเจ้าดูสายใยของจั่นห้าวที่ซุ่มดักไว้ตามภูมิประเทศอันเป็นทำเลที่เหมาะอย่างมิดชิด ที่ตั้งแต่ละแห่งของมันเกือบไม่เปิดโอกาสให้เลยแก่การผิดเป้าที่ผ่านเข้าไปในวิถีนั้นได้ ครั้งหนึ่งเขาทดลองเขี่ยสายใยให้ดูราวไม้รวกอันแหลมทั้งอันซึ่งโก่งอยู่ก็พุ่งปราดออกมาสกัดทางได้ระดับระหว่างสะเอวกับชายโครงพอดีเขาอธิบายให้ข้าพเจ้าฟังว่าบางเวลาเราได้คนซึ่งเป็นศัตรูของเราบางคราวก็ได้เนื้อไปเป็นอาหาร ไม่คิดบ้างหรือว่าอาจจะโดนพวกเดียวกันบ้างก็ได้ข้าพเจ้าถาม เขาสั่นศีรษะเปล่าเลยทุกคนในหมู่บ้านเรารู้ที่ตั้งของทุกแห่งใครไม่รู้ก็ไม่ใช่พวกเรา ข้าพเจ้ามิได้ซักถามอะไรอีกเลยจนกระทั่งออกจากความสลัวรางของป่านั้น มาสู่ปากทางและแสงสว่างของท้องทุ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าเราใช้เวลาราวชั่วโมงเศษสำหรับผ่านท้องทุ่งนั้นครั้นแล้วก็ถึงหมู่บ้านเล็กๆราว 2-3 หลังคาเรือนซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งห้วยตื้นๆระหว่างหลังเนินเตี้ยๆและตีนเขา พวกผู้หญิงและเด็กซึ่งเฝ้าบ้านพากันแห่ออกมาดูเรา แล้วก็บอกซึ่งกันและกันด้วยภาษาที่ทั้งตะเกิลและข้าพเจ้าไม่สามารถจะเข้าใจได้ ภายหลังที่หยุดพักหุงหาอาหารกลางวันกันสักครู่ เราก็ออกเดินทางเลียบฝั่งห้วยสายนั้นต่อไป ข้าพเจ้าได้ยินเสียงสนั่นหวั่นไหวปรากฏอยู่ข้างหน้า ต่อมาไม่ช้าไม่นานเมื่อเลี้ยวเหลี่ยมเขาแห่งหนึ่งก็ถึงธารน้ำตกซึ่งไหลหลั่งดังลงมาจากชานผาตอนบน ละอองของมันกระจายเหมือนสายฝนมาถึงเราตั้งแต่อยู่ในระยะห่าง อีกครั้งหนึ่งหัวหน้าชาวบ้านเหล่านั้นหยุดขบวนพลางหันมาหาข้าพเจ้าบอกว่า ข้าพเจ้าเสียใจที่แต่นี้ไปจะต้องผูกตาท่านกับลิงตัวนั้น ตะเกิลทำหน้าเหมือนจะร้องไห้หันมาหาข้าพเจ้าพลางถามว่า หน้าของตะเกิลกลายเป็นอะไรไปแล้วหรือนาย ควายตัวนั้นถึงได้เห็นเป็นลิง นิ่งๆเสียเถอะหน้าตะเกิลข้าพเจ้าดุ แล้วทำตามเขาบอกดีกว่า ทำตามน่ะได้แต่ให้ตะเกิลเป็นลิงจนใจเหมือนจะให้ตะเกิลเลิกนอนกับยาย หัวหน้าชาวบ้านคนนั้นมิได้ต่อล้อต่อเถียงอะไร ด้วยเขาและชาวป่าเหล่านั้นช่วยกันผูกตาเราอย่างมิดชิด ต่อมาเขาก็จูงมือไปอย่างเชื่องช้า ข้าพเจ้ารู้สึกได้กลิ่นอับๆของอากาศและความชื้นของพื้นซึ่งเราเหยียบย่ำเท่านั้นว่าหลังจากผ่านธารน้ำตกแล้วเราคงกำลังเดินอยู่ในคูหาอันกว้างใหญ่ไพศาล และเหยียดยาวเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ประเดี๋ยวหนึ่งรู้สึกพื้นที่สูงขึ้น อีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ลาดต่ำลง เสียงตะเกิลบ่นพึมพำอยู่ตลอดเวลาหลายชั่วโมงต่อมาเราก็ยังคงมางุมมางาหราอยู่เช่นนั้นครั้นแล้วก็ได้อากาศสด รู้สึกความอบอุ่นของแสงแดดต้องหน้าอีกไม่ช้าไม่นานต่อมาผ้าที่ผูกตาเราอยู่ก็ถูกเปลื้องออก ข้าพเจ้ารู้สึกว่าในตาทั้งสองข้างพร่าและฝ้าฟางไปอึดใจใหญ่ๆเพราะกระทบกับแสงสว่างอันแรงกล้า ยกมือขยี้ตาและเพ่งอยู่หลายนาทีภูมิประเทศซึ่งรางเลือนเหมือนภาพฝันจึงปรากฏแจ่มขึ้นต่อหน้า ขณะนั้นเรากำลังยืนอยู่บนเนินดินเตี้ยๆแห่งหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าสนน้อยใหญ่ ตรงหน้าเราออกไปเป็นหน้าผาสูง มีทางขึ้นเป็นขั้นบันไดแคบๆวกเวียนไปมาระหว่างชะง่อนหินสูงๆต่ำๆจนกระทั่งลับตาไประหว่างกลุ่มเมฆเบื้องบนทุกคนเดินเรียงหนึ่งขึ้นไปตามขั้นบันไดนั้น ผ่านปากถ้ำและซากศิลาสลักซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นรูปสัตว์ต่างๆประมาณอีกชั่วโมงเศษๆก็ขึ้นไปสู่ที่ราบสูงและซากเมืองโบราณอันเหลือแต่เขากำแพงและอาคาร ซึ่งส่วนใหญ่ก่อด้วยศิลาแลงเรี่ยราดอยู่ทั่วไป ชั่วอึดใจใหญ่เต็มๆเราไม่แลเห็นอะไรนอกจากกลุ่มเมฆที่ลอยผ่านไปมาครั้นแล้วจึงแลเห็นหมู่บ้านดังกล่าวแฝงอยู่ใต้เงา ข้างหน้าผาทางเบื้องหลัง ลักษณะของมันต่างกับหมู่บ้านของชาวเขาชาวดอยใดๆที่ข้าพเจ้าเคยพบเห็นมาแล้วหลังคาของมันอาจจะมุงด้วยแฝกหรือหญ้าคาฝาเล่าก็อาจจะขัดแตะและคลุมด้วยเปลือกไม้แต่ฐานชั้นล่างก่อด้วยศิลาแลงทั้งสิ้นเมื่อเดินเข้าใกล้ก็ยิ่งประหลาดใจที่ปรากฏว่าแต่ละหลังคาเรือนปลูกเป็นระเบียบอยู่ภายใต้บริเวณเล็กๆซึ่งสะพรั่งไปด้วยกล้วยไม้ดินและเฟิร์นต่างๆกัน ชายฉกรรจ์ผู้เป็นหัวหน้าคุมตัวเรามาพาตรงไปที่เรือนหลังหนึ่งซึ่งดูโอ่โถงกว่าหลังอื่นๆ พื้นบันไดปูด้วยหินขนาดใหญ่3ขั้นแล้วก็เข้าสู่ห้องกว้างซึ่งมีใต้จุดอยู่ มองดูโล่งโถงคล้ายพื้นคูหามากกว่าจะเป็นภายใต้เรือนหลังคาหลังใด เขาชี้ให้ตะเกิลและข้าพเจ้านั่งลงบนม้าหินตัวหนึ่งบอกว่า ขอท่านคอยสักครู่ประเดี๋ยวสวยมณีก็คงมา ข้าพเจ้ากวาดตาดูรอบกายไม่ปรากฏว่าภายในนั้นมีใครหรืออะไรอีกเลยนอกจากเขา ข้าพเจ้าตะเกิลและใต้ดวงนั้นก็ประหลาดใจจึงถามว่า ไหนเราว่าเพื่อนของฉันกับพวกลูกหาบเหล่านั้นอยู่ที่นี่ สวยมณีคงจะบอกได้เองเวลานี้อยู่ที่ไหน พูดแล้วก็ออกไปทิ้งให้ข้าพเจ้ากับตะเกิลอยู่ในห้องนั้นด้วยกันแต่ลำพัง กะเหรี่ยงชลามองดูหน้าข้าพเจ้าเหลียวไปดูรอบๆห้องอีกครั้งพลางเอ่ยขึ้นว่า นี่เรายังอยู่ในโลกนี้หรือนาย อะไรทำให้ตะเกิลเข้าใจไปล่ะว่าเวลานี้เราอยู่นอกโลก ตะเกิลสั่นศีรษะพลางถอนใจทุกอย่างแหละนายเมฆหมอกเหล่านั้นเมืองร้างนี่แล้วก็นายควายที่เรียกตะเกิลว่าไอ้หน้าลิง ยังพูดไม่ทันขาดคำเราก็ได้กลิ่นกำยานลอยมาตามลมอ่อนๆพร้อมด้วยแสงสว่างรำไรที่ช่องประตูทางเบื้องหลัง กำลังที่เราหันไปดูพร้อมกันนั่นเองเสียงเพลงก็ดังกังวานมาเบาๆเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมกันได้เมื่อพบกันครั้งหน้าถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ